วันนี้เรามาชมเขี้ยวเสือกันนะครับนะทำไมเขารู้ว่ามันเป็นเขี้ยวเสือ อะไร เขี้ยวเสือนี่เป็นเสือโคร่งแล้วทำไมเขารู้ว่ามันเป็นเสือโคร่งเขาดูตรงไหน และอีกอย่างหนึ่งทำไมเขารู้ว่าเขี้ยวเนี่ยมันเป็นเขี้ยวบนหรือเขี้ยวล่าง เขี้ยวซ้ายหรือเขี้ยวขวา วันนี้คลิปนี้มีคำตอบให้กับทุกท่านนะครับนะ ดังนั้นเรามาดูถ้าเราจะเล่นเขี้ยวเสือ เราต้องเข้าใจสวดทรงของเขี้ยวก่อน เราต้องศึกษาสวดทรงรูปร่างของเขี้ยวก่อน รูปร่างของเขี้ยวเสือ จะประมาณนี้นะครับนะประมาณนี้นะประมาณนี้นะจะเล็กจะใหญ่ มันอยู่ที่เสือนั้นๆและถ้าเป็นเขี้ยวอย่างอื่นเช่นเขี้ยวหมีก็ไม่ใช่เป็นอย่างนี้นะครับนะอีกอย่างหนึ่งลักษณะหนึ่งไม่เหมือนกันเลย ถ้าเป็นเขี้ยวหมาก็จะไม่ใช่อย่างนี้เลยมันแตกต่างกันไปนะ ส่วนที่เขี้ยวเสือทำไมเขารู้ว่ามันเป็นเขี้ยวเสือไฟเขี้ยวเสือดาวเขี้ยวเสือลาย ก็เพราะว่าเขาดูจากสวดส่งจากไม่ใช่ จากรูปนะครับนะจากรูป เขี้ยวเสือจะมีลักษณะใหญ่ ใหญ่และยาว ใหญ่และก็ยาว คือเขี้ยวเสือโคร่งเลยแต่ถ้าเล็กและเลียวมา ยาวๆเลียวๆมาอันนี้ก็เป็นเขี้ยวอีกเขี้ยวหนึ่งก็เรียกว่าเขี้ยวเสือลาย ถ้าล่ำๆน้อยๆแต่ก็ล่ำๆแล้วก็น้อยไม่ใหญ่นะมันไม่ใหญ่อย่างนี้เขาก็เรียกว่าเสือดาวถ้าเล็กๆคล้ายๆกับหมาเนี่ย นั่นก็เรียกว่าเขี้ยวเสือไฟมันแตกต่างกันไป เนาะดังนั้นก็คือจะเขี้ยวเสืออะไรก็ตามขอให้เช่าเขี้ยวเสือ และได้เขี้ยวเสือเราต้องรู้ จับมาปุ๊บเรา รู้เลยเขี้ยวเสือสวดทรงอยู่ประมาณนี้แบ่งเขี้ยวออกเป็นสองท่อนเลยนะท่อนแรกกับท่อนที่สอง ท่อนแรกเนี่ยมันเป็นท่อนที่อยู่นอกนะอยู่นอกเนื้อ นอกเนื้อจะเป็นขยักอย่างนี้นะครับนะ อาจจะเป็นขยักอย่างนี้เนื้อจะต้องละเอียดนะครับนะระวังหลงเลซิ่งนะครับนะเลซิ่งนี่เยอะมากทุกวันนี่ เช่าไม่ดูไม่รู้เนี่ยเจอเลซิ่งเลยนะครับนะ เลซิ่งเนี่ยปัญหาไอ้เลซิ่งเนี่ยถ้าเราไม่ขาดจริงๆเนี่ยอย่าพยายามนะครับนะ เผลอๆโดนเลยเนี่ย เนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นส่วนของนอกข้างนอกมันจะเป็นกระเบื้องอย่างนี้นะนี่ก็เรียกว่าเป็นกระเบื้องนะเนี่ยเป็นกระเบื้องนะครับเพราะแกร่งนะครับนะ แกร่ง ส่วนที่ผมเคยบอกมาหลายๆคลิปว่าเขี้ยวเสือจะเป็นเสืออะไรก็ตามจะให้ทุกคนพยายามหาลองเลือดนี่ให้เจอนะ หาร่องเลือดตัวนี้ให้เจอ ถ้าไม่มีร่องเลือดนี่เรามาสวดไม่ได้นะครับนะ มาสวดว่ามันเป็นเขี้ยวเสือนี่เสือนู่นเสือนั่นไม่ได้นะครับนะ ร่องเลือดจะต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นนะครับนะ เป็นอย่างนี้นะ จำร่องเลือดนี่ให้ได้ แล้วทุกคนจะประสบความสำเร็จนะ เพราะว่าเขี้ยวอย่างอื่นไม่มีร่องเลือดนะครับนะ เช่นเขี้ยวหมา เขี้ยวจระเข้ เขี้ยวอูฐ เขี้ยวหมีจะไม่มีร่องเลือดแบบนี้นะ มีเฉพาะเขี้ยวเสือเท่านั้นนะครับนะ มีเฉพาะเขี้ยวเสือเท่านั้น ดังนั้นหาร่องเลือดนี่ให้เจอ นะ ให้เจอ บางครั้งก็จะมี 2 อันซ้ายขวาอย่างนี้ก็มีนะ ฝั่งนี้ก็มี ฝั่งนี้ก็มี บางเล่มก็มีแค่ฝั่งเดียวนะ ฝั่งเดียวเงี้ย ฝั่งเดียวเงี้ย เช่นอย่างนี้มีฝั่งเดียวเนาะ ไอ้ส่วนที่ข้างต้นนี่ตรงนี้ก็เรียกว่าอยู่ในโคนนะครับนะ เนื้อจะต้องละเอียดนะ เนื้อจะต้องละเอียด นะ เนื้อจะต้องละเอียดนะ อย่าหลงกันนะครับนะ เนี่ยนะ เนื้อละเอียดยิบนะครับนะ ละเอียดมาก แข็งแรงมากนะครับนะ แข็งแรงมาก นี่ ดู มันไม่ใช่เล่นๆนะครับนะ โอ้โห 3-4 นิ้วนะครับนะ เกือบ 4 นิ้วนี่ นั่นถึงว่ามันกัดอะไรบางอย่างเนี่ย กึบแล้วมันจะกระชากได้ ตายคาปากเลย ก็เป็นเพราะว่ามันยาวอย่างนี้เองนะครับ มันแข็งแรงอย่างนี้เอง แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าทำไมเขารู้ว่ามันเป็นเขี้ยวบนหรือเขี้ยวล่างเนี่ย ตรงเนี้ยมันปัญหานะ ปัญหานะครับนะ ตรงนี้ก็คือปัญหาเลย ถ้าเราจะพูดถึงเขี้ยวบนหรือเขี้ยวล่างเนี่ย เราต้องคำนึงถึงอะไรครับ คำนึงถึงเขี้ยว มันยังมีอยู่ 4 ซีกนะ สี่เล่มด้วยกันเห็นไหม เขี้ยวบนเขี้ยวล่างเขาจับปุ๊บ เขาดูเลย จับพลิกดูอย่างนี้นะ จับพลิกดูอย่างนี้นะ เห็นไหม จับพลิกดูอย่างนี้ ถ้าเป็นเขี้ยวบน มันจะหนา จะใหญ่กว่านี้ น่าจะอยู่ประมาณนี้ น่าจะอยู่ประมาณนี้นะ น่าจะอยู่ประมาณนี้ มันจะใหญ่นะ มันจะใหญ่ มันจะอ้วนกว่านี้แหละ เรื่องของเรื่องก็คืออวบกว่านี้นะ อวบกว่านี้ ถ้าเป็นเขี้ยวล่างมันจะเล็กอย่างนี้นะ มันจะเลี้ยวอย่างนี้ เลี้ยวอย่างนี้นะ อันนี้คือเขี้ยวล่าง ส่วนอีกอย่างหนึ่งเรามาสังเกตดูร่องเลือดนะ ร่องเลือดมันจะอยู่ด้านนอกของเขี้ยวนะ นอกของเขี้ยว อันนี้ซ้าย อันนี้ซ้าย นะ ซ้าย ก็เรียกว่าล่างนะเขี้ยวล่างเนี่ยเขี้ยวล่างล่างซ้าย ล่างซ้ายมันจะต้องอยู่อย่างนี้ใช่ไหมล่ะอะไรอีกอย่างหนึ่งมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ล่างซ้ายแล้วมันมีรองเลือดอยู่ข้างนอกเห็นไหมรองเลือดแต่มันจะอยู่ข้างนอก รองซ้ายมันจะอยู่อย่างนี้ อันนี้ขวาอันนี้ขวาอันนี้ซ้าย ซ้ายมันจะอยู่อย่างนี้แล้วก็พลิกมาเห็นรองเลือดเห็นไหม ไม่ใช่รองเลือดอยู่มองนี่นะ รองเลือดจะอยู่ข้างนอกเห็นไหม พลิกมาปุ๊บ พลิกปุ๊บจะเห็นรองเลือดเลยแล้วถ้าอยู่ข้างบนล่ะถ้าเป็นเขี้ยวบนล่ะเขี้ยวบนเนี่ยมันจะใหญ่กว่านี้มันจะอ้วนกว่านี้เรื่องของเรื่องถ้าเป็นเขี้ยวบน รองเลือดมันจะอยู่อย่างนี้คือกันฟึบ แล้วก็ฟึบเนี่ยมันจะมักจะมีสองร่อง หรืออะไรประมาณนี้เราจะมีสองร่องนั่นแหละมีสองร่องนะมีสองร่อง จะมีสองร่อง ถ้าเป็นบนนะมีสองร่อง มีสองร่อง แล้วพอมีสองร่องปุ๊บไอ้ร่องตรงนี้เรามันฟันธงไม่ได้แต่เราฟันธงได้ว่าตัวนี้มันจะอวบกว่านี้ ตัวนี้ เขี้ยวมันจะอวบกว่านี้ ดังนั้นสรุปง่ายๆเลยก็คือถ้าเราจะอยากรู้เขี้ยวบนเขี้ยวล่างเราพลิกดูอย่างนี้นะ ถ้าเลียวนะถ้าผอมๆถ้าค่อนข้างผอมๆอย่างนี้ก็เรียกว่าเขี้ยวล่าง จะเป็นซีกใดซีกหนึ่งให้เราดูลองเลือดเอา ถ้าเป็นเขี้ยวบน เราพลิกดูอย่างนี้คือกันก็คือมันอ้วนกว่า อ้วนท้วนกว่านะอ้วนท้วนกว่าสมบูรณ์กว่านะ สมบูรณ์กว่านี้นะสมบูรณ์กว่านี้ อันนี้ก็เรียกว่าเขี้ยวบนนะ เข้าใจเนาะ คงจะไม่ผิดนะคงจะไม่ผิดนะส่วนที่ จะเป็นตั้นหรือโป่งตรงนี้เรามีที่ดูนะเราดูอย่างนี้ก็ได้เราเปิดดูอย่างนี้เลยถ้าเขาเลี่ยมมา อย่างนี้ก็เราเปิดดูอย่างนี้เลยเนี่ยเปิดอันนี้ก็เรียกว่าเขี้ยวตันนะครับนะ เขี้ยวตันเพราะว่าตรงนี้มันตันเนี่ย เห็นไหม ตันก็เรียกว่าเขี้ยวตันเห็นไหม เขี้ยวตันเนี่ย เรียกอีกอย่างหนึ่งก็เรียกว่าโป่งฟ้าหนานะครับ โป่งฟ้าหนาโป่งฟ้าหนาเนี่ยทำไมเขาเรียกโป่งฟ้าหนาเพราะเขาไม่ตัดไงครับ ถ้าเขาตัดปุ๊บตรงเนี้ยมันจะเป็นรูเลยแต่เป็นรูหนานะครับนะจะเป็นรูหนาเห็นไหม จะเป็นรูหนาถ้าเขาตัดตรงนี้ปุ๊บจะเป็นรูหนา แต่ถ้าเขาไม่ตัดก็คือโป่งตันนะเรียกว่าเขี้ยวตันเนาะ เขี้ยวตันเนี่ยคนจีนเขาชอบนะครับนะใครที่ถือตำราจีนเนี่ยเขาชอบเขี้ยวตันนะครับนะ เป็นเขี้ยวที่แข็งแรงเป็นเขี้ยวที่แข็งแรงก็เลยคนจีนเขาชอบกัน ส่วนคนไทยเนี่ยชอบ โป่งฟ้า โป่งบางด้วยนะคนไทยชอบโป่งบางถ้าเป็นโป่งหนาก็คือเขี้ยวตันนี่เลยถ้าเป็นโป่งหนานะ เรียกว่าโป่งบางเลยถ้าเป็นคนไทยเนาะถ้าเป็นคนจีนตำราจีนเขาชอบเขี้ยวตันนะครับนะดังนั้นก็ แล้วแต่ใครจะถือใครจะอยากได้เนาะถือมีไว้เป็นมหาอำนาจนะครับนะ นี่ก็ถือว่าสวยสมบูรณ์มากนะสวยสมบูรณ์มากและก็ชำธรรมชาติไม่ได้ชำเก่าเพราะแช่น้ำเพราะแช่น้ำมันนะครับนะอันนี้เกาจริงเกาของเขานะมันเกาอย่างนี้ถ้าเกาแบบแช่น้ำมันแช่น้ำมันเลี่ยงน้ำมันกันแตกกันกระเทาะเนี่ยมันจะออกเป็นสี ช้ำๆดำๆนะอันนี้ก็เรียกว่าเกาด้วยน้ำมันนะครับนะชอบเป็นบางคนบางคนเขาไม่ชอบกันเนาะ ดังนั้นจะเป็นอย่างไรก็ตามขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการดูนะครับนะในการศึกษาเนาะจะถูกจะแพงก็ขอให้แท้ไว้ก่อนนะครับนะจะถูกจะแพงขอให้แท้ไว้ก่อน อย่าเช่าเขี้ยวเสือมาเจอเขี้ยวหมีนี่ไม่ได้นะครับนะอันนี้เสียความรู้สึกนะครับเนาะ ดังนั้นในคลิปนี้ผมจะไม่ให้ยาวจนเกินไปเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ